สวัสดีค่ะ Thai Charms Denmark เสน่ห์ไทยเดนมาร์ก คุณแม่น้องข้าวจะพาทุกคนเดินสำรวจป่าเจอเห็ดอะไรบ้าง เห็ดอันแรกที่เราเจอก็คือเห็ดขอนสนน้ำผึ้งที่แก่แล้วนะคะ เฒ่าชะเลแก่ชราเนาะ เราไม่ได้พาออกมาเดินดูค่ะ ดู แล้วก็เห็ดปะการังเนี่ยคุณแม่น้องข้าวไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้นี่ต้องไปสำรวจนะคะเนี่ย เห็ดปะการังเมื่อกี้เราก็เห็นกันอยู่ข้างนอกเนาะ นี่โอ้โห ตรงนี้เนี่ยไม่เคยเห็นเขาขึ้นมาก่อนนะ ก็เพิ่งจะเห็นปีนี้เลยนะเต็มเลยค่ะ เห็ดปะการังนี่เขาจะเป็นแท่งๆแบบนี้เนาะ ยังไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวสำรวจ เอาไปค้นหาอ่าน ถ้าใครรู้ว่าก็เขียนมาบอกหน่อยนะคะ จะได้ เอ่อลดระยะเวลาในการสำรวจค้นหา อ่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูป่ากันตรงนี้ค่ะว่า เอ่อ ตะ ตะกี้ทุกคนได้ยินเสียงปืนนายพรานไหม วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะคะ นักล่าสัตว์ พรานป่าเขาก็ออกล่า เขาก็ เอ่อ ยิงกันป้องปังปังนะคะ ซึ่ง หวาดเสียว กลัวลูกปืนแบบมาไกลถึงนี่ โอ้ยนี่จะเห็ดอะไรเนี่ย นี่คล้ายๆเห็ดมันปูดำแต่ไม่ใช่นะคะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่ค่ะ เนี่ย ไม่ใช่ค่ะ นี่ นี่ตรงกอนั้นด้วยค่ะ สีน้ำตาลน้ำตาลเลยนะ นี่มอสสวยงามเนาะ นี่ มอสมีดอกด้วยนะ ดูดอกมอส เนี่ยถ้าป่าไม่สมบูรณ์นะ มันก็จะไม่เหลือได้เห็นดอกมอสแบบนี้หรอกทุกคน เห็นไหม นี่ นี่ เห็นไหมคะ นี่คือดอกมอสนะคะ นี่ ไปเราไปกันต่อ นี่ อันนี้ก็เห็ดอะไรแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้ย เนี่ย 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 เต็มเลยจ้ะเนี่ย โอ้โห นู่น คือเขาสีเดียวกับ <laughs> สีเดียวกับใบไม้มองแทบไม่ค่อยเห็นนี่ค่ะ เก็บมาดูหนึ่งดอกนี่เป็นแบบนี้นะ ก็แล้วค่ะยังไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ ไม่ได้เอาลงแอป เออ แอป เอ่อ Swamp Atlas ก็มีอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายคลิปเราก็นี่ อันนี้ปะการัง ปะการังแบบนี้กินได้หรือเปล่า เหมือนจะมีคนเคยแชร์ว่ากินได้เนาะ เนี่ยเนี่ยดูดิทุกคน โอ้ย สวยมากเลยอะ ธรรมชาติสวยงามแบบนี้นะ แต่คนไม่ชอบเนาะ เขาก็จะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณแม่ตรงข้าวชอบค่ะ นี่เอาจิ้มไว้ให้เขาเกิดอยู่ตรงนี้แหละ เป็นอาหารของน้องไก่น้องนกอะไรก็ว่าไปค่ะ อือหือ เมื่อกี้เจอมากี่เห็ดแล้วคะทุกคน เห็ดปะการังสีขาวตั้งๆ เห็ดน้ำผึ้ง เห็ดขอนสนน้ำผึ้งเนาะ แล้วก็เห็ดที่คล้ายเห็ดมันปูสามนะคะ แล้วก็สี่เห็ดนี่ สี่เห็ดนี่ ซึ่งไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ แล้วก็ห้าเห็ดปะการังแบบนี้นะคะ ห้า แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเห็ด เห็ดควันบุหรี่ อ่ะเนี่ย เอ้าใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูเหมือนไม่ใช่ควันบุหรี่เอาวางไปก่อน <laughs> ไม่ใช่ควันบุหรี่ ใส่ถุงมือสองชั้นนะคะ โอเคอันนี้ก็อีกหนึ่งเห็ดค่ะ โอ้โห เห็ดปะการังนี่มองแทบไม่เห็นเนาะ มันเป็นสีนี้อะ ดูค่ะ สวยมาก เป็นจุ่มเบิ่มเลยนะเนี่ย นี่ดู แต่มันยังไม่ใช่เห็ดปะการังแบบ แบบกอผักกาดอะ สวยมาก เห็ด เห็ดแบบกอผักกาดเรียกว่าเห็ดอะไรนอ เห็ดปะการังนั่นแหละมั้งแต่กอโตๆแบบกอผักกาดอะ อ่ะ แล้วนี่ก็มาเจอ อ้าว ทุกคนต้นไม้เอียงแบบนี้เราจะไปยืนอยู่ อ๋อ มันก็คงไม่ล้มลงมาหรอก <laughs> แต่ว่าดู พายุมา เอ้า ดูค่ะ เอียงมา เอ่อ มาอีกต้นหนึ่ง เอ่อ ปีที่แล้วก็เอา รู้สึกเอามาโปรยแถวนี้ด้วยหรือเปล่าเนาะ เห็ด มันปูดำอ่ะ นี่ โอ้โห อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย เหมือนเห็ด เหมือนเห็ดหน้าแลเห็ดเลยปะ โอ้ เดี๋ยว เหมือนเห็ดนี้จะเคยพามาดู อ๋อ มีอะไรมากินนะเนี่ย กวางกินได้ แสดงว่ามันก็อาจจะกินได้หรือเปล่าเนาะ นี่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  มันไม่ใช่เห็ดหนัง เอ่อ ไม่ใช่เห็ดแครอทนะ เพราะขามันไม่ใช่เนี่ยดูดิ มันเป็นออกส้มๆ แต่ว่าแล้วข้างบนน่ะเขาไม่ได้เป็น คงจะคล้ายกันน่ะ ข้างบนเขาไม่ได้เป็น ออกเขียวๆอะค่ะ เนี่ยเต็มเลยจ้ะ เรียกเห็ดอะไรล่ะเนี่ย เห็ดอิฐ เห็ด เห็ดสีอิฐ เห็ดสีส้ม เห็ด นี่ค่ะ อ่ะ ต่อ นี่จ้ะ เต็มเลยนะคะ เต็มตรึม นี่ อันนี้ก็เห็ดจ้ะ เห็ด เนี่ย เห็ด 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 เจออย่างเยอะเลย ใครจะบอกถูกว่าวันนี้เราจะเจอเห็ดกี่ชนิดล่ะคะ นี่ ก็ เอ่อ โห อย่างเยอะเลยเนี่ย เนี่ย เหลือง ส้มๆเนี่ยค่ะ กินได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ อ้าว วัวมันเยอะเลยค่ะ นี่นี่นี่ป๊าด นี่ทุกคน เห็ดจ้า โอ้โห ใหญ่ ใหญ่โตอุลาน อ่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งดอก กินได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้เนาะ เนี่ย ดู ว้าว สวยเนาะ น่าจะกินได้นะเนี่ย โอ้ย ได้ยินเสียงคนคุยตะโกนเสียงดัง นี่ โอ้โห เห็ดอะไรเนี่ย อ่ะ ทุกคนขอวางก่อนนะ วางแอปแป๊บ เอ้ย วางแล้วก็เปิดแอปแป๊บหนึ่ง สัญญาณดีไหม เอาไม่วางละ สัญญาณอยู่ใต้ต้นไม้คงสัญญาณไม่ดีไปต่อ เอ่อ ลองออกมาดูข้างนอกแถวนี้ว่าจะมีเห็ด เห็ด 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 คุณแม่เขาก็เอาเห็ด มันปูอ่ะ ดำอ่ะ เอามาโปรยแถวนี้ด้วย เพราะว่ามันมีมอสเนาะ มันมีมอส แล้วก็ นี่ โอ้ย โปรยสงสัยจะไม่ได้ สงสัยจะต้องขุดนะ ทีนี้วันนั้นที่เอามาโปรยก็คือแค่ยกมอสขึ้นมา แล้วก็เอา ยกมอสขึ้น แล้วก็เอาวางวางไว้ใต้มอสอะ เนี่ย เอ้า มีเห็ดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ดันไม่ใช่เห็ดมันปู นี่ <laughs> อ่ะ ไม่ใช่เห็ดมันปู เนี่ยมอสมันก็หนาอยู่นะ เอ๊ะ หรือว่ามันต้องใช้เวลาปีสองปี เนี่ย ไม่เห็นมีสักกระดอกเลยเห็ดมันปู หรือว่ามันขึ้นมาเน่าถูกกินไปหมดแล้ว โอ้ ทำไมต้นนี้รอดล่ะเนี่ย หมายถึง เอ๊ะ หรือมันเป็นสนหนามสนแดงสน น้องกวางไม่กินอ่ะ รอดได้ไง ปกติคือกวางแทะหมด อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ อ๋อ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ ว่าเราจะได้เจออะไรดูค่ะ กวางมาแทะกินแบบนี้นะ อ่า แล้วก็เชื้อลงเชื้อราด้วยค่ะ ต้นไม้มันก็ตายเนาะ เนี่ย ตายเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ตัดอะทุกคน มันก็เป็นแบบ แบบนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือล้มมา อ่ะ เราเดินมากันต่อ แถวนี้ก็เคยพาเดินแล้วแหละ ปีแล้วปีก่อนนู้นน่ะ แล้วก็มาเดินอีกรอบนึง ก่อนที่เราจะเข้าไปตรง ตรงที่มีเห็ดหูหนูเยอะๆ ก็เคยเห็นมี เห็ด เอ่อ เกาลัดอะไรขึ้นอยู่อะ แต่ก็ยังไม่เคยเก็บกินหรอกแถวเนี้ย แถวบ้านน่ะ คือ เพื่อนค่ะจะระวังเรื่องเห็ดมากๆนะ เอ้า ต้น ต้นสนนู่นโค่นล้ม ป๊าดล้มเยอะเลย สงสัยต้องบอกคนฝรั่งว่าต้องมาลุยตัดกันแล้วเนี่ย โอ้ยนี่ดูเหมือนเพิ่งจะล้มเลย นี่ โอ้ยน้องกวางมานอน นี่ โอ้ยดูเขาถ่ายมูลไว้ แล้วมีท้องเสียด้วย เนี่ยดูดิ น้องกวางมาหลบ หลบในพานอยู่นะคะ เนี่ยดูรอยเขาเนี่ยค่ะ เขาเพิ่งตื่นไปเมื่อเช้านี่เองเนี่ย รอยใหม่ๆแบบเนี้ย โอ้โห โค่นจะโค่น ถึงว่าทำไมเพื่อนบ้านถาม ว่ามีต้นไม้ล้มไหม เราก็ไม่ได้เดินมาดู ล้มต้นเริ่มนี่ ทุกคนดูสน ต้นสนรากเขาไม่ได้ลึกเลย แค่นี้เอง ดู ดูนะ ไปข้างๆนี่ยังใหญ่เลย คือแสดงว่ารากของเขารากสนน่ะ เขาก็จะเลื้อยหากินอยู่บนพื้นผิว เขาไม่ได้ลงลึกเนาะ เนี่ย ใครไม่รู้ก็เห็นไปพร้อมๆกับแม่น้องข้าวเลย ดูดู กอนู่นอีกหนึ่งกอ เนี่ยค่ะ ฟืน ที่เราสามารถ เอ่อ ตัด ทำความอุ่นให้กับบ้าน อันนี้เราก็ยังไม่ได้มาตัดนะ ไม่มีที่เก็บจ้ะทุกคน ก็ สวยมากเลยต้นตรงแนวเลยนะ ตรงแนวแบบนี้เราก็ต้องเอาไปทำเสา ทำรั้ว ทำรั้วองุ่นค่ะ ที่เราแพลนจะปลูกเพิ่มเนาะ สวยมากตรงแนวนี่ ดูต้นนี้ สิบกว่าปี คือตอนที่ล้มก็คือตอนมาใหม่ๆ แล้วเราไม่ทำอะไรกับมันอะ ไม่มีที่เก็บ ไม่มีปัญญายกนะคะ ไม่มีปัญญายก ไม่มีปัญญาตัด <laughs> เนี่ย ดู นั่น สามสี่ต้นตรงแนวนั่นน่ะ นี่คือพายุนะคะ พายุ โอ้ ดู อันนี้ก็เห็ดจะเห็ดอะไรนะเนี่ย เนี่ย อ่ะ วันนี้เราก็ชมป่ากันนะ อ่า เราเดินลงไปตรงนี้แล้วเราก็ จะไปดู เห็ดมันปูที่เราเคยเห็นเนาะ ชมป่าจ้ะ ผ่านมา สิบเอ็ด นาทีแล้ว ว้าว ก็เป็นคลิปนี้สะสมเวลาแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่มารับชมนี่ อันนี้คือเราเอามาปลูกทีหลังนะ อุ๊ย นู่น ไปแล้วน้องกวาง คือเราเอามาปลูกทีหลังเขาก็จะ ถูกกวางแทะอะไรเนี่ย ดู ล้มระเนระนาด คือเราก็มาเก็บอยู่นะ เห็ด เห็ดหูหนูที่ขึ้นอยู่ นี่ก็เหมือนกัน คือตายสนิทแล้วน่ะ โอ้ น้องกวางมาหลบอยู่แถวนี้ ไปละ ตัวหนึ่ง หนีในพานมา เห็ดหูหนู เออ เห็นละ มีขึ้นอยู่ นี่จ้ะ นี่ เห็ดหูหนู ออกละ คือฝนตกก็ออกแหละ นี่ดูสิคะ กินเห็ดแรงแรงเห็ดหูหนูจะเห็ดหูหนู โอ้โหต้นนี้สวยมาก มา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 ไม่ให้ดูนี่พลาดเลย นี่เห็ดหูหนู สวยมาก นี่อยู่ข้างล่างนะ หูเริ่มมาเทิมเลยนะ นี่หูใหญ่นะ หูใหญ่ หูหนูจ้ะเห็ดหูหนู Uterus Uterus เอือนะคะ โอ้ยสวยมากสวยมาก นี่ Uterus เอืออ่ะ เอาจบคลิปกันตรงนี้นะคะ ที่ Uterus เอือต้นนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมมาตั้งหลายเห็ดนะคะ ลุยป่าด้วยกัน ภาพสั่นสายไปสายมาขอโทษขออภัยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกน้องๆทุกคนที่สะสมเวลามาถึงตรงนี้ด้วยค่ะ ช่วยสะสมเวลาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ โอ้โห เขาไม่ได้ตายด้วยต้นนี้เนี่ย ดูดูนะ แตกวันนี้ฮะ ไม่ได้ตายนะคะ ใบเขียวอยู่ตรงไม่ตาย ดูเหมือนแห้งเหมือนจะตายแต่ไม่ตายนะคะ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อยู่ดีมีความสุขค่ะ